อ่าก็มาต่อนะคะ ก็วันนี้ก็เราจะมาทำการเปิดตู้นะคะ ก็จะมาเช็คดูนะคะว่าเอสเพรสโซ่คาปูชิโน่เท่าไหร่นะคะ อ่าก็มาดูเอสเอสอันนี้ยี่ห้า อันนี้ก็ชาเขียวหกสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็อ่าโกโก้เจ็ดสิบหกนะคะ ก็รวมแล้วก็จะอยู่ที่ร้อยหกสิบสองแก้วนะคะ อ่าทีนี้เราก็จะมาทำการนะคะทำการอ่าเอาเงินออกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เราก็จะเปิดตู้กล่องอ่าครอบเหรียญออกนะคะ อันนี้เราก็จะล็อกไว้เลยนะคะ เงินก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้รายวันนะคะ นะคะ อ่านี่ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ นี่แค่วันเดียวนะคะ นี่คืออ่าสิบบาทนะคะ ธุรกิจสิบบาทเป็นเงินที่ต่อยอดให้เราสามารถผ่อนบ้านได้ผ่อนรถได้ ให้ลูกไปโรงเรียนได้รายได้รายวันนะคะ อันนี้ก็เป็นอ่าแค่ตู้เดียวนะคะ ถ้าใครมีสิบตู้ก็ถ้าเกิดวันหนึ่งร้อยแก้วนะคะร้อยแก้วก็วันละห้าร้อยบาท เดือนหนึ่งก็หมื่นห้านะคะ เดือนหนึ่งหมื่นห้าถ้าเรามีสิบตู้เดือนหนึ่งก็แสนห้านะคะ ก็เดี๋ยวเอ่อทางนี้เราก็ให้ทางพี่พี่พี่อะไรนะคะ พี่ป้าเป้านะคะป้าเป้าก็จะอยู่ร้านค้าประจำตรงนี้นะคะป้าเป้าก็เป็นผู้ดูแลเติมน้ำเติมแก้วเติมผงให้นะคะ ส่วนในเรื่องผงเราก็จะมาสต็อกไว้ให้ป้าเป้านะคะ นี่คือเรามาแบ่งให้ป้าเป้าร้อยละสิบนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบนะคะ ของป้าเป้าก็จะขายครบทุกอย่างเลยนะคะโค้กเป๊ปซงเป๊ปซี่อ่าอันนี้อยู่ด้านไหนคะป้าเป้าอยู่หน้าโรงเรียน อันนี้โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสลิ
อ๋อขายดีเนาะป้าเนาะ โอเคเห็นไหมคะ นี่คือสำหรับแค่ตู้เดียวนะคะ ก็ทางเจ้าของตู้ก็จะเป็นในส่วนของอพี่ยงยุทธนะคะ เป็นผู้เจ้าของตู้นี่แค่ตู้เดียวนะคะ ถ้ามีสิบตู้ก็รวยรายวันเลยนะคะ ทีนี้ก็จะมานั่งนับแบ่งนะคะ ก็อยู่นี่พันหกร้อยบาทนะคะ ใครสนใจเป็นเจ้าของตู้แฟรนไชส์ได้นะคะ เป็นสร้างรายได้รายวันนะคะ สามารถตอบโจทย์ให้กับทุกๆท่านได้ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ